No nyt kun se tulee ihan vielä.
โอ้ตัวนี้ยกใหญ่ใจเยอะตัดนี่ใหญ่ใหญ่โอ้ยโอ้ย
Siinä oli.
อุ้ยน้องอีทน้องอีทโอ้ตั้งไว้ดี
Hauen
ใจใจใจ
siellä.
อีทอีทเอาไว้อีทให้กูดาวสักสี่ห้า
สวัสดีค่ะ วันนี้ Pinja เอาเรื่องราวดีๆจากประเทศฟินแลนด์มาเล่าสู่กันฟังนะคะสำหรับใครที่เป็นสะใภ้อยู่ในประเทศฟินแลนด์นะคะ หรืออนาคตอาจจะได้มาอยู่ในประเทศฟินแลนด์ใดๆก็แล้วแต่นะคะจำไว้เลยนะคะ ในช่วงปลายเดือนตุลาคมกับช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนะคะ ชาวฟินแลนด์จะล้างทำความสะอาดทะเลสาบนะคะ และก็เอาปลาขึ้นไปทิ้งทั้งหมดนี้เลยค่ะทุกคนค่ะ คือปลาเยอะมากนะคะ เอาจริงๆแล้วปลาที่เอาไปทิ้งนะคะ ก็ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นปลาที่แบบว่ามีก้างเยอะ ซึ่งชาวฟินแลนด์ไม่นิยมกินกันอยู่แล้วนะคะอ่าเช่นปลาล่านานะคะ ตัวใหญ่มาก และก็แอบมีพยาธิอยู่ข้างในด้วยเด้อนะคะ ทุกคนใครที่เอาไปก็อย่าลืมทำความสะอาดดีๆนะคะ เวลาที่เราเอาไส้เอาพุงออกก็บางทีมีพยาธิอยู่ข้างในอย่าลืมเอาออกนะ
หนักมากคุณอ่ะ
Ei oo iso.
วันนี้ไม่มีใครแยงเลย
เมื่อถึงฤดูกาลคนไทยนะคะก็ชอบไปเอาปลามากินนะคะ เพราะว่าเป็นปลาฟรีค่ะ เราทำได้หลายเมนูมากเลยนะคะ อย่างเช่นปลาส้มนะคะ หรือเอาไปทำปลาร้าส่วนปลาตัวเล็กๆเราก็ไปทำปลาจ่อมกันค่ะ โดยเฉพาะ Pinja นี่คือชอบมากเลย เอามาทำปลาร้าปลาจ่อมจ้า ปลาส้มด้วยนะคะทุกคน
แล้ว
หรือเราอาจจะเก็บไว้ในตู้แช่แข็งก็ได้นะ เก็บไว้กินเป็นปีก็ได้ค่ะ แล้วเอามาทำน้ำยาขนมจีน โอ้โหแซ่บมากเลยค่ะทุกคนค่ะ
ลงมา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  แกะแล้วแกะแล้วทุกคน ลุ้นลุ้นลุ้นถังที่สองมีปลาอะไรบ้างอู้ เกือบเต็มไป ใหญ่ไม่ใหญ่ดูเอา ตัวนี้
และพวกเราคนไทยก็จะมีความตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เวลาที่เขาเทปลาลงมานะคะ ก็คือปลาสดๆ ตัวใหญ่ตัวเล็กแล้วแต่เราจะเลือกเอาตัวไหนก็ได้ เอาเยอะแค่ไหนก็คือได้หมดเลยนะคะ ก็คือ enjoy สนุกสนานกันมากๆเลยค่ะ
Tämä oli kyllä melkein auki. Tässä ei ollut lukkoa.
การปลา ยังทันค่ะ
No nyt kun se tulee ihan vielä.
Siinä oli.
อุ้ยน้องอีทน้องอีทโอ้ตั้งไว้
Hauen
ใส่ใส่ใส่
อย่างที่บอกกันเลยนะคะว่าประเทศฟินแลนด์เป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์มากๆ มีปลาหลากหลายชนิดเต็มท้องทะเลสาบไปหมดเลยค่ะ ถึงขั้นต้องลากปลาไปทิ้งนะคะ เพราะว่าปลาแย่งอาหารกันกินจ้า คลิปนี้ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์กับ Pinja ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจกับ Pinja ในคลิปถัดไปจ้า ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ คอมเมนต์สุภาพจ้า บ๊ายบาย